อัปเดตข้อมูลข่าวสารที่หลายคนสงสัยในเรื่องของการจ่ายเงินช่วยชาวนา ถามตอบชัดทุกประเด็นเงินไร่ละ ห้าร้อย บาทจ่ายวันไหน และบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐลงทะเบียนเมื่อไหร่ วันนี้ชัดทุกประเด็นติดตามข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ค่ะ
จนบัตรคนจนจะทำมกราจริงไหมหรือจะเลื่อนออกไปหรือจะทำยังไงก็แล้วแต่นะฮะแล้วก็ หลักๆวันนี้เราจะคุยกันสองเรื่องนี้นะฮะส่วนเรื่องเรื่องที่บอกว่าอ้าวช่วยเหลือชาวนารอบสอง ไร่ละห้าร้อยบาท จะมาเมื่อไหร่กำลังถามข้อมูลอยู่เนาะแต่บางทีถามผู้ใหญ่เขาทุกวันทุกวันก็ก็เกรงใจท่านอยู่นะครับคนที่ยังไม่มีบัตรคนจนแต่อยากจะไปลงบัตรคนจนสบายใจได้ท่านลงคนละครึ่งไปก่อนได้แล้วเดี๋ยวปีหน้าเขาไปว่ากันใหม่ทีนี้พอถามถึงบัตรคนจนฮะท่านโฆษกคนถามถึงเยอะเลยบัตรคนคนจนเนี่ยเอ่อมกราจะได้ทำไหมครับหรือว่าปีหน้าเนี่ยเอายังไงดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวทางปีหน้าเนี่ยก็จะมีการที่จะตอนนี้เราดูในรายละเอียดอยู่นะคะว่าจะมีการลงทะเบียนเพิ่มเติมในช่วงปีหน้าตอนนี้ก็กำลังจะเรียกว่าดู
ครับ
เตรียมกำลังเตรียมความพร้อมค่ะเมื่อเราพร้อมอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมาประกาศให้ให้ทราบโดยทั่วกันแน่นอนค่ะ
ครับ ครับแต่ก็ไม่ใช่มกรานี้ถูกไหมฮะ
อะไรนะคะ
ยังไม่ใช่มกราคมปีหน้าที่จะถึงนี้ถูกไหมฮะ
อ่าปีหน้าคนที่มาลงเรื่องของการลงทะเบียนของบัตรสวัสดิการรอบใหม่ใช่ไหมคะอันนี้อันนี้ต้องเป็นต้นปีแต่ว่าเราเรายังไม่ได้กำหนดว่าเมื่อไหร่นะคะเดี๋ยวต้องขอขอดูในเรื่องของกระบวนการแล้วเราต้องดูในเรื่องของความพร้อมนะคะต้องเรียนว่าตอนนี้เราก็มีมาตรการออกมาอย่างต่อเนื่องอยู่นะคะที่จะช่วยเหลือช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยผู้
ใช่ครับ ครับ
เรียกว่า รายย่อยผู้ประกอบการรายย่อยแล้วก็คนที่เป็นเรียกว่ามนุษย์เงินเดือนนะคะช่วยเหลือค่าใช้จ่ายอยู่ตอนนี้ก็ยังเรียกว่า
ครับ
ยังมีมาตรการต่างๆเข้ามา สนับสนุนการใช้จ่ายอยู่นะคะอันนี้เราก็ดูเป็นเป็นค่อยๆดูกันไปทยอยทยอยออกค่ะ
ครับ ครับท่านโฆษกถามนิดนึงฮะเป็นไปได้ไหมครับว่าจะไปถ้าจะลงจริงๆเนี่ยน่าจะไปลงหรือว่าทำบัตรคนจนใหม่หลังมีนาไปแล้วเพราะว่าตอนก่อนหน้านี้เราเพิ่งเติมห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยไปจนถึงมีนาแล้วอะฮะ
ค่ะพอพอพอรอบใหม่เนี่ยมาไม่ไม่ใช่ลงปุ๊บเดี๋ยวก็จะได้อะไรปั๊บนะคะเพราะว่า
ใช่ครับ
ถึงมีนาเนี่ยก็คือเป็นคนที่ถือบัตรอยู่ประมาณเกือบเกือบสิบสี่ล้านคนเนี่ยนะคะต่อไปเนี่ยจะมีการลงทะเบียนถ้ามีการลงทะเบียนก็ต้องมีการตรวจสอบตรวจสอบรายได้ตรวจสอบสิทธิ์ต่างๆว่าถูกอยู่ในเรียกว่า
ครับ ครับ เกณฑ์ของคนจนหรือเปล่า
อยู่ในเกณฑ์ค่ะหรือเปล่าอันนั้นกระบวนการอ่ะอีกอีกสักระยะหนึ่งนะคะมันมันจะไม่ใช่ว่าลงทะเบียนต้นปีแล้วว่าจะมีเงินเข้ามาเลยอ่าค่ะอันนี้มันต้องค่อยๆดูนะคะ
อืม จะได้เลยไม่ใช่ อ้าวงั้นแสดงว่าบัตรคนจนก็ต้องรอสักพักหนึ่งผมใช้คำนี้ถูกไหมฮะ
ค่ะ อ่าแต่ถ้าสำหรับผู้ที่มีอยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะได้สิทธิ์ของเขาไปไปตามปกติค่ะค่ะ
ก็ใช้ได้ ครับ ครับอ่ะใครจะลงบัตรคนจนก็ ถ้าให้ผมฟันธงนะท่านโฆษกมกราเนี่ยน่าจะยังไม่ได้น่าจะเป็นหลังไปแล้วถูกไหมฮะ
ค่ะหลังหลังมกราค่ะเพราะว่าจะต้องมีการลงทะเบียนมีการตรวจสอบนะคะว่าเป็นไปตามเกณฑ์หรือเปล่าก่อนที่จะ จะต้องมีการกระบวนการนะคะต้องเข้าครม.ต้องทางด้านนโยบายก่อนก่อนที่จะออกมาได้นะคะ
ครับ ครับซึ่งคนเก่าก็ต้องไปลงใหม่ถูกไหมฮะเพราะว่าปรับเกณฑ์ใหม่
จะต้องมีการลงใหม่ค่ะ
ครับอ่ะแต่ตอนนี้สบายใจได้บัตรท่านยังใช้ได้อยู่จนถึงมีนานะฮะอ่ะท่านสบายใจได้
ค่ะ อ๋อบัตรเนี่ยจริงๆใช้ไปได้เรื่อยๆเลยค่ะหลังมีนาก็ใช้ได้เพียงแต่ว่ามีนาเนี่ยมีเงินเสริมขึ้นมาอีก
ใช้ไปได้เรื่อยๆนะครับ ครับ
มกราคมกุมภามีนามีเงินเสริมขึ้นมาอีกเป็นแบบ
ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย
ค่าเป็นเหมือนของขวัญปีใหม่นะคะจากรัฐบาลค่ะ
ครับ ครับอ่ะสบายใจได้ทุกคนนะฮะทีนี้ผมขอถามกลับข้าวรอบสองรอถามผู้ใหญ่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เข้าใจว่ารอบแรกห้าช่วยเหลือเกษตรกรห้าร้อยบาทต่อไร่ไม่เกินยี่สิบไร่หรือว่าครัวเรือนละ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยกว่าท่านจะได้เนี่ยท่านรู้ไหมว่าท่านรอนานมิฉะนั้นแล้วอีกห้าร้อยบาทท่านก็คงจะต้องใช้เวลาพอสมควร ประกันราคาข้าวประกันราคายางข้าวโพด มันด้วยเนาะ ก็กำลังตามให้อยู่ฮะหลายเรื่องที่ตามให้อยู่ขออภัยเครดิตบูโรก็ยังตามนะครับแต่ยังหาสัมภาษณ์ไม่ได้ <laughs> อยากเอาแหล่งข่าวมา confirm มากกว่าที่ผมจะมานั่งพูดเองนะฮะมันจะได้ฟังแล้วเคลียร์นะครับ ขอบคุณนะครับข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ฮะ ก็รบกวนทุกคนแชร์ข้อมูลนี้ด้วยนะครับ โอเคขอบคุณครับขอบคุณนะครับวันนี้ขออนุญาตอยู่ห้องกลับเข้ามาทำงานนะฮะ ก็อาจจะอุ้ย อาจจะแต่งตัวไม่สุภาพหน่อยขออภัยนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหายมีคำถามคำถามหนึ่งว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหายทำยังไง ก็ท่านติดต่อกรุงไทยครับ แต่ ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าเนื่องจากว่าการทำบัตรมันเหมือนการทำบัตรใหม่อะเนาะ ก็ต้องรอเหมือนกันถูกไหมฮะและบางคนเนี่ยไปลงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นานแล้วครับหลายปีแล้วแล้วไม่เคยไปเอาแต่ตอนนี้นึกอยากจะได้ขึ้นมาผ่านมา สี่ห้า ปีแล้วอยากจะได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าผ่านมาปีนึงอะฉันไม่เคยได้เลยมัน ส่งมาฉันไม่ได้บ้ายเพราะฉันย้ายที่อยู่นู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่แล้วตอนนี้จะกลับไปเอา มันจะหายากนะครับเพราะอะไรเพราะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐส่งไปที่กรุงไทยพอส่งไปกรุงไทยถ้าไม่ไปเอามันก็จะตีกลับไปอยู่ส่วนต่างๆที่เขาส่งมาซึ่งกว่าจะไปตามหาแต่ละจุดแต่ละที่เนี่ยมันค่อนข้างยากลำบากครับ เนาะโอเคนะ